ค่ะ สวัสดีค่ะ ในบทเรียนนี้นะคะ เราจะมาดูความสัมพันธ์ของ ตรีโกณมิติในรูปแบบของเศษส่วนนะคะ ค่ะครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องการหามุมไซน์ cos tan นะคะ คราวนี้เราจะมาดูว่าไอ้มุมไซน์ cos tan เนี่ยมันมีความสำคัญนะสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ ค่ะ เรามาดูก่อนว่าถ้าเราเอามุมไซน์ นะคะหารด้วยมุม cos นะคะ sin A หารด้วย cos A นะคะ ค่ะดังนั้น sin A cos A นึกถึงด้าน sin ก่อน sin ข้ามฉากใช่ไหมคะข้ามฉากก็คือด้านตรงข้ามมุมหารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ A ส่วน C นะคะส่วน cos นะคะชิดฉากนะด้านประชิดมุม A นะหารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ B ส่วน C นะคะค่ะก็หารในรูปลักษณะของเศษซ้อนนะคะดังนั้นการหารในรูปของเศษซ้อนนะคะเราก็เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนนะคะกลับเศษเป็นส่วน กลับเศษเป็นส่วนนะคะอันนี้ มุมฉากนะ C กับ C ตัดกันนะคะมุมด้านตรงข้ามมุมฉากตัดกันก็จะเหลือ A ส่วน B นะ A ส่วน B คือด้านอะไรคะ ข้าม มุม ข้ามมุม A นะด้านตรงข้ามมุม A B คือด้านชิด มุม A นะคะด้านตรงข้ามมุม A หารด้วยด้านตรงชิดมุม A ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดเป็นมุมอะไรคะข้ามชิดเป็นมุมแทนเห็นไหมคะถ้าเอาไซน์มาหารด้วย cos นะคะเราจะได้มุมแทน ต่อมาลองเอา cos หารด้วยไซน์นะคะ cos หารด้วยไซน์ก็ด้านชิดฉากนะ b ส่วน c นะคะหารด้วย a ส่วน c ก็คือข้ามฉากนะดังนั้น นะคะ b c กับ c ตัดกันนะคะ c กับ c ตัดกัน นะจะได้เป็น b ส่วน c b คือด้านอะไรคะ นะ b คือด้าน ชิด ชิดฉากนะคือชิดมุม ด้านชิด A คือด้านตรงข้าม มุมนะคะชิดฉากข้ามฉากข้ามชิดนะคะดังนั้นข้ามชิด ข้ามชิดเป็นมุมแทนถ้าชิดหารด้วยตรงข้ามมุมจะเป็นส่วนกลับของแทนก็คืออะไรคะ cos A นะ cos A ดังนั้นความสัมพันธ์เราจะได้ที่ว่าถ้าเป็นแทน A หาได้จาก sin ส่วน cos A นะคะถ้าเป็น cos A หาได้จาก cos ส่วน sin นะคะนี่คือแสดงรูปแบบของความสัมพันธ์นะคะเรามาดูตัวอย่างนะตัวอย่างกำหนดให้ ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะโดย B เป็นมุมฉาก ถ้า tan A เท่ากับ5ส่วน12นะคะ จงหาค่าของ sec A ลบ1แล้วก็ tan หารด้วย tan A และ2คือ sec กำลัง 2A นะลบด้วย tan A tan กำลัง 2A นะคะเรามาดูก่อนนะสิ่งแรกที่เราพิจารณาคือให้พิจารณา รูปสามเหลี่ยมก่อนก็คือ tan นะคะ tan เขาให้ตัวเลขมาแล้ว5ส่วน12ดังนั้น tan A tan ก็คือ ข้ามชิดใช่ไหมคะข้ามชิดก็คือด้าน ตรงข้ามด้านก็คือด้านตรงข้ามมุมหารด้วยด้านประชิดมุมนะคะ มาดู tan A ก่อนนะ หามุมเราต้องหามุม A ให้เจอนะอันนี้มุมฉาก นะมุมฉากก็เป็นมุมอะไรคะ อันนี้มุม C มุม C อันนี้มุม อะไรคะ A อันนี้มุม B นะดังนั้นข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด ข้ามด้านตรงนี้คือชิดนะคะข้ามชิด ข้ามชิดด้านตรงข้ามมุมแสดงว่ามุม A นี่มุม A นะคะมุมเซตาอยู่นี่ นะคะด้านตรงข้ามมุม A B C นะคะ ด้านตรงข้ามมุมก็เท่ากับ5ด้านประชิดมุมคือ12นะหาด้านตัวนี้ได้ไหมคะด้านตัวนี้เท่าไหร่ก็ใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสก็คืออะไรคะ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองนะคะ c กำลังสองก็เท่ากับ a คือ5กำลังสองบวกกับ12กำลังสอง5 5 20 5บวกกับ144 4เป็น169นะคะ c กำลังสองเท่ากับ169 c เดียวก็เท่ากับถอดราก169ออกมานะก็จะได้เท่ากับ13นั่นเองนะคะได้เท่ากับ13ดังนั้น c ตัวนี้มีค่าเท่ากับ10 13นะคะ ได้เท่ากับ13นะได้ด้านครบแล้วนะได้ด้านครบทั้ง3ด้านนะคะ ลบเลยนะ ได้ด้านครบทั้ง3ด้านแล้วต่อมานะเรามาดูต่อนะคะเรามาหา sec a ลบ1นะก็แทน a นะแทน a นะคะคราวนี้ เราจำได้ไหมคะ sec คือส่วนกลับของใครคะ sec คือส่วนกลับของ cos ถูกไหมคะ sec คือส่วนกลับของ cos คุณพอจำกันได้ไหม sec A sec A เรามาดูก่อนนะคะ เรามาดูตัวนี้ นะ sec ก็คือส่วนกลับของ cos นะคะ อ่ะเรามาหาก่อนว่า sec คืออะไรนะ sec A ตัวนี้นะ tan นี่เรารู้ละ นะ tan ก็คือมีค่าเท่าไหร่ tan ก็คือมีค่าเท่ากับ tan A ก็คือ5ส่วน12 sec A อ่ะ sec นะคะ นะ อ่ะ sec A sec ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ ด้านตรงข้ามมุมฉากหารด้วยด้านประชิดมุมด้านตรงข้ามมุมฉากหารด้วยด้านประชิดมุม ส่วนกลับของ cos นะคะด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือเท่าไหร่เอ่ย13หารด้วยด้านประชิดมุมก็คือเท่าไหร่คะ12นะเราได้แล้ว sec นะดังนั้นเรามาหาเลยว่า sec นะ sec A นะ sec A ก็คือ13ส่วน12ลบ1มีค่าเท่าไหร่นะคะอ่ะแทนค่านะแทนค่า sec ก็คือ13ส่วน12ลบ1หารด้วย5ส่วน12นะหาตัวนี้ให้เสร็จก่อน อันนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ13ส่วน12อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนสีปากกาก่อน ตัวนี้เป็น13ส่วน12ลบ1นะเราจำไว้เลยว่า1ส่วน1ทำให้เป็นเศษส่วนทำให้ส่วนเท่ากันก็จะกลายเป็น12ส่วน12นะคะส่วนด้วย5ส่วน12ก็เท่ากับเท่าไหร่ ตัวนี้ก็เหลือ1ส่วน12ดังนั้น5ส่วน2เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณกับเศษเป็น ส่วนนะคะตัดเหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือ1ส่วน5เห็นนะ1ส่วน5คือคำตอบนะคะ1ส่วน5ดังนั้นเราต้องรู้ว่าอันไหนที่เป็นส่วนกลับของไซน์นะส่วนกลับของไซน์ก็คือ cosec ส่วนกลับของ cos ก็คือ sec นะส่วนกลับของ tan ก็คือ cot อันนี้เราต้องจำให้ได้นะคะเราจำมุมสามมุมเราได้แล้วนะคะข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดดังนั้นเราก็ต้องจำส่วนกลับของมุมให้ได้นะคะอ่ะมาดูต่อนะมาดู sec กำลังสองนะของมุม A แล้วก็ tan กำลังสอง ดังนั้น sec ก็คือด้านตรงข้ามของ ส่วนกลับของ cos นะคะเราจำ cos ให้ได้นะ cos ก็คืออะไรลูก cos A cos ชิด ฉากก็คือด้านชิดมุม นะคะด้านชิดมุม นะมุม A ชิด A หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะส่วนกลับของ cot ก็คือส่วนกลับของ cos ก็คือ sec นะคะก็คือฉากนะหารด้วยด้านชิด มุม A นะคะอ่ะเรามาดูก่อน sec อันนี้เราจำได้แล้วนะครั้งที่แล้วหน้าที่แล้วนะคะ sec ก็คือมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย sec มีค่าเท่ากับ13ส่วน12ดังนั้น ยกกำลังเท่าไหร่คะ2นี่ไงยกกำลัง2 a ไม่ต้องไปมองเลยเพราะ a มันคือมุมนะคะลบด้วย tan tan คือ5ส่วน12ยกกำลัง2นะยกกำลัง2อ่ะได้เท่าไหร่ได้169ส่วน12นะคะลบ25ส่วนอ่ะไม่ใช่สิไม่ใช่12 144 144ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ ก็เท่ากับ144หารด้วย144ตัดกันปุ๊บเหลือ1นะคะดังนั้นเซกกำลัง 2a นะลบแทนกำลัง 2a จะมีค่าเท่ากับ1นะคะเห็นไหมคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะไม่ยากนะคะนะดูตัวเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่2ก่อน นะตัวอย่างที่2นะคะอันนี้ในแบบหนังสือเรียนเลยนะอันนี้ตัวอย่างที่2นะจากรูปกำหนดรูปสามเหลี่ยม ABC มีมุม ADC เป็นมุมฉากนะคะก็คือมุม D เป็นมุมฉาก เห็นนะมุม D เป็นมุมฉากนะคะ จงหาความยาวของด้าน CD ก็คือด้านนี้ นี่นะคะด้านนี้เรายังไม่มีนะคะแล้วก็ sin A แล้วก็ cos A ดังนั้นหาด้านนี้จบเลยนะหายังไงคะหาด้านนี้หายังไงคะ หาได้จาก ด้าน A กำลัง2เท่ากับ C กำลัง2ลบ B กำลัง2 C กำลัง2ก็คือ25 4 4 16 25ลบ16เหลือเท่าไหร่คะ เหลือเท่าไหร่เอ่ยเหลือ9ดังนั้น A เดียวก็เท่ากับ3นะถอด9ออกมาถอดราก9ออกมานะ A เดียวตรงนี้ก็คือ3เราได้แล้ว3 4 5นะคะเราได้ด้านปุ๊บมาหา sin A มาดูต่อ นะ sin A sin A ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ จำก่อน sin ข้าม ฉาก ก็คือด้านตรงข้ามมุม A นี่มุม A ตรงนี้ด้านตรงข้ามมุมก็คือ3หารด้วย5นะคะsin A โจทย์ให้หาอะไรอีก cos A นะคะ cos A ข้ามฉากชิดฉาก อันนี้คือค่ามุมนะค่ามุม A ชิดมุม A ชิดก็คือนี่ชิดก็คือ4นะคะ4หารด้วย5ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉาก ไม่ยากใช่ไหมคะไม่ยากเดี๋ยวถ้ายังไงแล้วนะคะคือลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะ ค่ะเดี๋ยวครั้งหน้านะเราจะมาเรียนเรื่องของการหาค่าอัตราส่วนตรีโกณมิติของมุม30องศา45องศาและ60องศานะคะ ค่ะสำหรับในส่วนของการหาความสัมพันธ์ตรีโกณมิติในรูปแบบของเศษส่วนนะคะเดี๋ยวอาจารย์จบไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวเราเจอกันใน EP ถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ